โรคไขมันพอกตับโรคสะเก็ดเงินโรคเบาหวาน รถอยู่เลนหนึ่งข้ามไปอีกเลนหนึ่งอะกลัวตายแล้ว มันไม่ใช่ครั้งเดียวอะมัน 5-6 ครั้ง ก็เริ่มจากการที่ผมเป็นเซียนพระนี่แหละครับแล้วขายพระดีจนน้ำหนักตัวมันไปทะลุ130กว่าผมจะทำงานอยู่บนมือถือไงแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเวลาผมหลับผมจะต้องตื่นนอนประมาณ 10-20 ครั้งเพื่อมาฉี่คือรู้เลยว่าไตอ่ะมันทำงานไม่ดีแล้วก็ขามันจะบวมคือนอน10ชั่วโมงตื่นมาก็ไม่รู้สึกอิ่มแล้วก็ง่วงเหงาหาวนอนตลอดจนแบบขับรถหลับในมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมส่งเมียตอนตี 5เสร็จแล้วก็ผมกลับมา6โมงเช้าเพื่อมารับลูกแล้วก็ออกไปส่งลูกตอน7โมงเช้าแต่ขากลับมาเนี่ยคือภาพมันตัดเลยมันหายไปวุบแล้วหน้าผมเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันมีเสียงดังตูมขึ้นมาจอดรถดูรู้เลยว่ามันมีกองดินอยู่หน้าเสาไฟนิดเดียวเองคือตอนนั้นคือรู้เลยว่าเฉียดมากๆถามคนที่เขายืนดูเขาบอก รถอยู่เลนหนึ่งข้ามไปอีกเลนหนึ่งอะคือจังหวะนั้นก็คือแบบกลัวตายแล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียวอะมัน 5-6 ครั้ง พอรู้สึกแย่อย่างแรกที่คิดเลยก็คือการวิ่งก็ไปซื้อรองเท้ามาวิ่งก็วิ่งได้เหมือนกันวิ่งอยู่พักเดียวคิดว่าไม่น่าจะใช่ทางก็เลยไปต่อยมวยพอดูแล้วต่อยมวยมันน่าใช้กล้ามเนื้อเยอะก็ไปลงคอร์สต่อยก็ต่อยได้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะให้วิ่งรอบสนามมวยให้กระโดดเชือก200ทีทำได้แต่ว่ามันทำไม่ไหวเพราะตัวอ้วนมากแล้วเข่ามันพังเดือนนึงลงไปประมาณโล2โลแล้วมันก็ดีดกลับจนสุดท้ายผมไปเจอวิกฤตบางอย่างที่อยากจะเปลี่ยนแปลงมันจริงๆก็คืออาของผม2คนอาคนแรกอ่ะเป็นผู้หญิงเส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกแต่ว่าอาคนที่2ก็คือเขาเป็นคนที่ผอมแต่มีพุงแล้วเป็นคนชอบปั่นจักรยานมากครับแล้วทุกๆครั้งที่เขาปั่นอ่ะเขาจะผ่านหน้าบ้านผมเพื่อมาเรียกผมไปปั่นจักรยานด้วยแต่ผมก็จะตอบไปทุกๆครั้งว่าผมขี้เกียจปั่นครั้งสุดท้ายคือเมื่อปีที่แล้วเขามาชวนผมปั่นแล้วผมก็ปฏิเสธเขาไปก็ทราบข่าวหลังจากนั้นว่า3วันก็คือเขาเส้นเลือดในสมองแตก3คืนแรกเขาโดนโรงพยาบาลเอกชนไปเกือบล้านญาติไม่ไหวก็เลยย้ายไปอีกโรงพยาบาลนึงที่เป็นโรงพยาบาลรัฐก็อยู่ได้7วันแต่ระหว่างนั้น7วันก็คือเขานอนเป็นผักเรียบร้อยแล้วมันมี moment บาง moment ที่ผมเห็นลูกเขาไปจับขาเขาเมียเขาไปจับขาเขาแล้วบอกเขาว่าเดี๋ยวก็คงหายนะเดี๋ยวก็คงได้กลับบ้านด้วยกันในใจนะผมนึกถึงตัวเองมากกว่าว่าถ้าเปลี่ยนจากเขามาเป็นตัวเองในตอนที่เราอ้วนอ่ะเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยแต่เขาอ่ะ ออกกำลังกายเกือบทุกวันแล้วไป เกิดแบบนั้นขึ้นมาภาพนั้นอ่ะมันจำอยู่เคยเชื่อเสมอมาว่าคนที่ออกกำลังกายอ่ะน่าจะแข็งแรงที่สุดถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงบางอย่างผมว่า ผมน่าจะไปใกล้เคียงกับเขาแหละประกอบกับที่เมียผมอะฟอกไตมา4 ปีแล้วถ้าผมต้องเป็นอะไรไปอีกคนนึงผมว่าเมียผมอะน่าจะแย่กว่าเดิมจนมาเจอเพื่อนคนนึงครับที่ชื่อโคโตเป็นเพื่อนเรียนกันมาเนี่ยแหละครับเขาก็มาบอกเล่าเรื่องของเรื่องโภชนาการเพื่อนก็บอกว่าเอาจริงๆนะเว้ยเอกจริงๆอะนายต้องกินให้ถูก 80% แล้วค่อยออกกำลังกาย 20% หลักๆมันคือการกินให้ครบถ้วนและมีประโยชน์ไม่ได้เชื่อแบบ 100% แต่ก็เหมือนกับคนที่ไม่มีทางเลือกแล้วเพราะตอนนั้นก็ป่วยแล้วก็หาหมอเมียก็ฟอกไตรู้แค่ว่ามันอาจจะเป็นตั๋วใบสุดท้ายของชีวิตก็ได้อย่างน้อยต่อให้เพื่อนหลอกมันก็อาจจะเป็นเงิน ครั้งสุดท้ายที่ผมซื้อเพื่อนผมคนนี้ก็เลยตัดสินใจใช้มันดูเดือนแรกมีวินัยแบบเป๊ะๆแล้วก็กินแบบมีโค้ชคอยดูแลโภชนาการก็ลงไป13โลแบบงงๆเลยพอเดือนที่2มันก็ลงมาประมาณสัก5โลกว่าๆสรุปประมาณ6เดือนที่ผ่านมาก็คือหายไป60กว่าโลครับผมตอนนี้ผมไม่ได้ต้องไปหาหมอไม่ต้องกินยาอะไรเลยแล้วก็ตอนนี้สุขภาพผม ค่อนข้างแข็งแรงมากเหมือนได้ร่างกายใหม่เลยตามชื่อเลยครับผมเชื่อไหมว่าผมเคยหารายได้จากการขายพระได้วันละเป็น 300,000 400,000 นะ แต่มันไม่มีประโยชน์เลยในวันที่ผมไม่มีร่างกายที่จะไปทำอะไรพอมันดีขึ้นผมก็ส่งต่อให้กับคนที่ผมรักส่งต่อให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติชีวิตผมอะ มีลมหายใจเพื่อลูกแค่นั้นเองไม่ได้มีลมหายใจเพื่ออย่างอื่นไม่ได้มีลมหายใจเพื่อเงินก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าอะไหล่ของร่างกายมันมีราคาแพงมากในวันที่มันเสียมันไม่มีทางซ่อมได้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ต่อสู้กับโรคต่างๆมันสามารถเอาชนะได้